สวัสดีครับ ผมนายกฤษณัท เลิศสัตยาธรหรือว่านุกสงขลานะครับผม จุดเริ่มต้นของการเล่นสนุกเกอร์ของผมนะครับ คุณพ่อตอนนั้นก็เป็นยุคของพี่ต๋องโลดแล่นในอาชีพโลก แล้วก็เป็นขึ้นเป็นมือสามของโลก ผมเองตอนนั้นก็อายุหกขวบแล้วก็คุณพ่อชอบเล่นมาก ตอนนั้นก็หามรุ่งหามค่ำเลยนะครับ แล้วก็ได้มีโอกาสได้ไปรู้จักกับเจ้าของโต๊ะที่คุณพ่อไปเล่น เหมือนกับไปรอคุณพ่อเขาก็เลยใจดีให้ซ้อมที่โต๊ะนั้นรอคุณพ่อเลยนะครับ แล้วก็เป็นจุดประกายทำให้รู้สึกว่าพอตัวเองได้ลงไปเล่นแล้วรู้สึกว่าชอบรักในกีฬาสนุกเกอร์ ผมเองก็ชื่นชอบในกีฬาประเภทสนุกเกอร์หกแดงนะครับ ต้องบอกว่าเป็นทางด้านของแสงโสมเนี่ยเปิดหัวมาเลยในภูมิภาครายการหกแดงเนี่ย เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งคือ ไม่ว่าคุณจะ top เก่งหรือว่ามืออันดับบ้านๆเนี่ยก็สามารถพลิกชนะกันได้เพราะเป็นเกมที่สั้น ใครๆก็แทงหกแดงหมดโต๊ะได้ มือภูมิภาคก็สามารถเอาชนะมือทีมชาติได้ครับในรายการหกแดงครับผม ตอนได้แชมป์แสงโสมในรายการ Six Red Open ที่จะบอกว่าเป็น Grand Final ก็ต้องเท้าความก่อนเลยนะครับ เพราะว่ารายการ สิบหก สนามเนี่ยผมเองตอนนั้นก็เป็นมือดิวิชั่นสองเขาเรียกว่าเอาแชมป์กับรองแชมป์เนี่ยใน สิบหก สนามเนี่ยไปแข่งกันที่ Grand Final ในรอบ สามสิบสอง แล้วผมได้รองแชมป์ไม่ได้ได้แชมป์ด้วยครับได้รองแชมป์ที่จังหวัดตากรายการที่สอง แล้วก็ได้มาแข่ง Grand Final ที่เดอะมอลล์บางกะปิ ตอนนั้นก็ได้แชมป์ในรายการนี้ แล้วก็แจ้งเกิดกับรายการแสงโสมเนี่ยครับ Six Red Open ทำให้มีนุกสงขลาทุกวันนี้นะครับ แล้วก็เหมือนพัฒนาฝีมือได้แชมป์ด้วย แล้วก็มีความมั่นใจเรียกความมั่นใจทำให้รายการนี้เป็นจุดบุกเบิกเลยทำให้ผมเนี่ยติดทีมชาตินะครับสำหรับรายการแสงโสม Six Red Open ครับผม เป้าหมายของผมเองนะครับในรายการหกแดงก็อยากจะลงแข่งขันรายการชิงแชมป์โลกหกแดงที่ประเทศไทยที่จัดขึ้นนะครับ แล้วก็คว้าแชมป์ให้กับประเทศไทย หรือว่าเป็นแชมป์โลก เป็นคนไทยคนที่สองที่ต่อจากพี่เอฟก็จะทำผลงานให้ดีที่สุดนะครับ แล้วมีโอกาสได้รับใช้ชาตินะครับในรายการหกแดงชิงแชมป์โลก แล้วรายการสิบห้าแดงผมก็อยากกลับไป turn pro อาชีพอีกครั้งหนึ่งเขาเรียกว่าอยากติด top สามสิบสอง คนของโลกให้ได้นะครับ ก็ฝากแฟนๆเอาใจเชียร์กันด้วยนะครับ อยากจะฝากรายการแสงโสมนะครับจัดการแข่งขันขึ้นเยอะๆนะครับสำหรับรายการหกแดง ตัวผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นที่แจ้งเกิดกับรายการนี้ แล้วก็อยากจะให้รายการแสงโสมเนี่ยพัฒนาเด็กรุ่นใหม่ขึ้นมาเยอะๆนะครับผมเรียกว่าอาจจะมีผมคนต่อไปหรือว่าที่อาจจะเก่งกว่าผม หรือว่าทดแทนพี่ต๋องได้ก็ฝากด้วยนะครับในรายการแสงโสม Six Red Open ที่จะมีจัดขึ้นในเร็วๆนี้ในปีนี้นะครับก็ฝากแฟนๆติดตามได้เลยนะครับสำหรับรายการแสงโสม Six Red Open ครับผม